ครับเรียนสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัดที่รักและเคารพทุกท่านครับ จากวิกฤตที่ผ่านมานับว่าเป็นโอกาสอันดี ที่พวกเราชาวสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นไม่ว่าจะเป็นผู้แทนสมาชิกสมาชิกทุกท่านครับเราจะรวมพลัง สร้างสรรค์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นเราเป็นสหกรณ์สีขาวด้วยธรรมาภิบาลเพราะฉะนั้นเราก็จะให้สหกรณ์เรามีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นที่พึ่งของมวลสมาชิกตามอุดมการณ์สหกรณ์ ก็อยากจะกราบเรียนว่าคณะกรรมการดำเนินการและฝ่ายจัดการได้มุ่ง กระทำเพื่อผลประโยชน์ของสมาชิกอย่างแท้จริงนะครับจากผลการดำเนินงาน ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเรามีการลดอัตราดอกเบี้ยให้สมาชิกนะครับเหลือแค่ร้อยละหกซึ่งถือว่าต่ำ เมื่อเปรียบเทียบกับสหกรณ์อื่นๆนะครับแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็เราได้มีการให้สมาชิกได้ลดการส่งหุ้นเหลือขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทถึงแม้เราจะเปิดโอกาสเพื่อที่จะดูแลสมาชิกแต่ผลการดำเนินงานเรายังมีกำไรสุทธิณวันที่สามสิบกันยายนกำไรสะสมอยู่ที่แปดร้อยกว่าล้านเศษนะครับแล้วก็คาดว่าเมื่อสิ้นปี บัญชีสหกรณ์น่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทเพราะฉะนั้นเรากรรมการเราก็พยายามแก้ปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนสวัสดิการต่างๆกสหนึ่งถึงหกกสชหนึ่งถึงสามนะครับเพื่อปรับให้เป็นทุนสวัสดิการและสงเคราะห์แล้วก็ถูกต้องตามข้อบังคับและข้อกฎหมายและขณะเดียวกันเราก็แก้ไขปัญหากองทุนกคสกปสส กสค กปส กลับคืนสู่สมาชิกเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้กรรมการและฝ่ายจัดการทำเพื่อสมาชิกเท่านั้นต้องอยากจะกราบเรียน สมาชิกทุกท่านได้สบายใจว่าสหกรณ์เราเดินหน้าไปได้อย่างมั่นคงมีสภาพคล่องที่ดีแล้วก็ให้สมาชิกได้สบายใจ ส่วนประเด็นที่ท่านดรวิทย์อัครสันตติกุลและทีมงานของท่านได้ ร้องทุกข์กล่าวโทษกับคณะกรรมการโดยแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองขอนแก่นเมื่อวันที่สิบสาม พฤษภาคมตามที่ผู้สื่อข่าวได้ลงไปนี้นะครับกรณีอย่างนี้นี้ก็หมายความว่าก็เป็นสิทธิ์ของท่านในการที่ท่านจะร้องแต่เราก็ต้องพิสูจน์ความจริงคณะกรรมการได้พิสูจน์ความจริงโดยการฟ้องศาลในข้อหาแจ้งความเท็จในที่สุดศาลก็ประทับรับฟ้องนะครับถือว่า น่ามีมูลเพราะฉะนั้นก็ศาลก็นัดในการที่จะ ให้จำเลยทั้งสองนะครับจำเลยคือท่านดรวิทย์และคณะนั้นไป ให้การที่ศาลในวันที่สิบห้าธันวาคมเวลาเก้านาฬิกาจริงๆแล้วกรรมการและฝ่ายจัดการและคณะของพวกเราไม่อยากจะมีการดำเนินคดีกับสมาชิกเราแม้แต่น้อยเลยนะครับ นะครับเราต้องการให้ทุกท่านมาร่วมมือกันในแก้ปัญหาสหกรณ์ แต่ว่าเมื่อสมาชิกใช้สิทธิ์ในการที่จะฟ้อง คณะกรรมการกรรมการก็พิสูจน์ข้อเท็จจริง คนที่จะพิสูจน์คณะที่จะพิสูจน์ได้ว่าข้อเท็จจริงคืออะไรต้องศาลเท่านั้นที่เป็นคนพิสูจน์เพราะเราก็ทำให้เห็นแล้วเพราะฉะนั้นก็อยากจะกราบเรียนว่าณวันนี้กรรมการทำงานเพื่อ มวลสมาชิกนะครับฝ่ายจัดการก็พยายามทำงานอย่างเต็มที่ต้อง กราบเรียนไปยังสมาชิกทุกท่านให้สบายใจเราเดินหน้าอย่างมั่นคงครับณปัจจุบันนี้นะครับสังเกตได้ว่าถึงแม้เราลดอัตราดอกเบี้ยกำไรเราก็เกือบพันล้านบาทเพราะฉะนั้นมั่นใจว่าพันกว่าล้านบาทแน่นอนในสิ้นปีขอขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ